ก็สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดิฉันนางสาว Kamonlak Bunmak นะคะค่ะซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ การ Drawing นะคะ ว่าการ Drawing คืออะไร อย่างแรกเลยนะคะ การ Drawing ก็คือการใช้เครื่องมือ เครื่องใช้ เช่น ดินสอปากกา หรือวัสดุอื่นๆค่ะ โดยเราจะวาดบนกระดาษนะคะ โดยซึ่งเราไม่จำเป็นต้องใช้เทคนิคที่พิเศษอะไรขนาดนั้นค่ะ เราสามารถใช้เทคนิคที่เราถนัดได้ค่ะ ซึ่งการวาดภาพนะคะจะเป็นการสื่อสารความคิดอารมณ์ผ่านเส้นและรูปร่างรูปทรงต่างๆค่ะ ซึ่งการที่เราวาดภาพเนี่ย เส้นแต่ละเส้นจะสามารถทำให้เรารู้ว่าคนคนนั้นเป็นคนอารมณ์ร้อนหรืออารมณ์ เป็นคนใจเย็นค่ะ เช่นนะคะ ถ้าแบบ เราวาดเส้นปุด ค่ะ ภาพนี้เป็นยังไงคะ ก็คือเราจะรู้สึกว่า อุ้ย มันรู้สึกอารมณ์รุนแรงค่ะ แต่ภาพนี้อาจจะไม่ สื่อไม่ค่อยชัดเจนนะคะ แต่ว่ายกตัวอย่างค่ะ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นคนที่ใจเย็นนะคะ โดยคนที่ใจเย็นเนี่ย ภาพวาดส่วนใหญ่ทางภาพต่างๆเนี่ย จะเป็นคนที่ใจ เป็นงานที่มีความละเอียดค่ะ นี่เห็นไหมคะ เขาสามารถทำได้ดีกว่า คนที่อารมณ์ร้อนค่ะ โดยประเภทของการ Drawing ก็จะมีหนึ่งเลยนะคะ ก็คือ Drawing โดยดินสอค่ะ โดยจะใช้ดินสอเป็นหลักค่ะ สองนะคะ จะเป็นการใช้ปากกาค่ะ จะเป็นในงานที่ต้องการเส้นที่คม ค่ะ 3 การ Drawing ด้วยหมึกค่ะ เช่นหมึกจีน วาดภาพหมึกจีนค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการ Drawing ด้วยเส้นโดยเส้นนะคะ ก็จะมีเส้น นี่ ฟันปลา เส้นคลื่น เส้นตรง อะไรอีกคะ ค่ะ ค่ะ นี่เป็นตัวอย่างของเส้นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการ Drawing character ค่ะ ซึ่ง character คือจะเป็นการที่เราวาดภาพของตัวละครบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่สื่อให้เห็นว่า เอ้ย นี่เราวาดเขานะ อะไรประมาณนี้ค่ะ แบบ เราจะดึงลักษณะเด่นของเขาอะค่ะ เหมือนดิฉันใช่ไหมคะ นี่ดิฉันมีรักยิ้ม ดิฉันผมฟู ก็เราก็จะวาดเด็กที่มีความผมฟูนิดนึง นี่ แบบนี้ ค่ะ ถ้าดิฉันปล่อยผมมันก็จะหยิกกว่านี้ใช่ไหมคะ แล้วลูกตาตืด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  ก็จะมี นี่ค่ะแล้วยิ้ม แบบนี้ ตืดตืดขนตาหน่อยนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเครื่องมือที่ใช้ในการ Drawing ก็จะมี ดินสอ ปากกา แปรงหมึก แล้วก็กระดาษค่ะ โดยกระดาษเนี่ยมันจะมีกระดาษหลายลักษณะนะคะ ค่ะไปก็จะเป็นเทคนิคพื้นฐานในการ Drawing ค่ะ ก็จะมีการสร้างเส้น โดยการใช้เส้นเพื่อสร้างรูปร่างและรูปทรงค่ะ เช่นเราจะมา ทำให้ดูนะคะ ตัวอย่างก็คือวาดโครงหน้าค่ะ นี่ค่ะก็จะมี วงกลม แป๊บหนึ่งนะคะไม่ติด วงกลม นี่ แล้วก็จะมีแบบนี้ โดยจะมี3ส่วนได้3ส่วนด้วยกันนะคะ ก็จะมีปลายจมูกกับคาง ปลายจมูกกับคิ้ว แล้วก็หน้าผากค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือส่วนที่1นะคะ นี่คือส่วนที่2ส่วนนี้คือส่วนที่3ค่ะ นี่ ค่ะ ส่วนที่3ใช่ไหมคะ นี่โดยที่หูเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะไม่ออกไปไหนจากวงกลมตรงนี้ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็น จมูก นี่ ก็จะเป็นสามเหลี่ยม นี่ค่ะ ซึ่งหางตา ถ้าเราหันข้างใช่ไหมหางตาของเราจะอยู่ที่ ปลายจมูกค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยปลายจมูกเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ นี่หางตาก็อยู่ที่ปลายจมูก ส่วน มุมปากก็อยู่กับระหว่าง ตาตรงนี้ค่ะ ใช่ ต่อไปนี้ก็จะเป็น นี่ ค่ะ นี่ก็จะเป็นการ ใช้เส้นเพื่อ กำหนดรูปร่างรูปทรงค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการเติมเงาเพื่อเพิ่มมิติแล้วก็ความลึกให้กับภาพนะคะ ก็ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ ตอนแรกๆของเขาก็จะเป็นแค่รูปร่างรูปทรงธรรมดาเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ รูปร่างไม่มีเงานะ มีแค่ตรงนี้นึงก็คือธรรมดา แต่เขาก็ค่อยๆเติมเงาทีนิดทีนิดทีนิดตอนแรกเห็นไหม เขาจะมองทุกอย่างให้เป็นสี่เหลี่ยมๆนะคะ นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมๆหมดเลยค่ะ นี่ตอนแรกนี้ก็จะเป็นกลมๆ นี่ ค่ะ โดยถ้าเราจะแรงเงานะคะ จะแรงแบบนี้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วถ้านี่ค่ะ โดยที่ถ้าใครเป็นคนที่ละเอียดมากๆ เราก็จะได้งานที่เป็นแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ ก็จะมีการใส่รายละเอียดเห็นไหม นี่รายละเอียดต่างๆ จมูก อะไรประมาณนี้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการสร้างรายละเอียดในการเพิ่มรายละเอียดเล็กๆ เพื่อให้ภาพดูสมจริงอย่างที่บอกไปค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมแววตาของเขาไม่ได้ดำแบบ ดำทั้งดวงอะค่ะ จะมีการใส่แววตาที่มีความสะท้อนของ ภาพหน้าจอที่เรามองน้ำมองแสงอะไรต่างๆ เห็นไหมคะ มีแสงตกกระทบ นี่เห็นไหมคะ นี่ เราก็จะเป็นการต่อไปก็จะเป็นการใช้พื้นที่ว่าง การใช้พื้นที่ว่างในการ ในภาพเนี่ยจะช่วยให้ เราเน้นวัตถุได้ค่ะ แบบ มีกระดาษสี่เหลี่ยม เห็นไหมคะ ถ้าเราวาดตรงกลางอุ้ยเราก็รู้เลยว่าเอ้ย นี่คือภาพวาดอะไร เห็นไหมคะ นี่ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นข้อดีของการ Drawing นะคะ เลยก็คือ 1 สามารถช่วยพัฒนาแล้วก็ เสริมทักษะการสังเกตให้แก่ เด็กหรือว่าผู้ใหญ่ก็ได้ค่ะแบบ ค่ะ เหมือนฝึกสมาธิให้กับคนคนนั้นค่ะว่า เหมือนรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ เนี่ยสามเหลี่ยม อุ้ยแสงกระตกกระทบอยู่ฝั่งทางไหน มันตกกระทบฝั่งนี้ เราก็ต้องแรงเงาฝั่งนี้ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ แสงมาทางนี้นะ เงาก็ต้องอยู่ฝั่งทางนี้ค่ะ นี่โดยที่บนวัตถุก็ต้องมีเงา เหมือนดวงตา อุ้ย ดวงตามีอะไรบ้างคะ เหมือนลูกตากลมๆเนี่ยไหมคะ นี่ลูกตานะคะ เห็นไหม เขาก็จะไม่มีแค่อันนี้อย่างเดียวนะคะ เขาก็จะมี ตรงนี้หนึ่ง แววตาค่ะ แววตา ซึ่งแววตาเราจะไม่ดำหมดนะคะ มันก็จะมีความ มีแสงสะท้อนอย่างที่บอกไปข้างต้นข้างบนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอันอ่อนๆนะคะ ซึ่งปากกา iPad ไม่สามารถทำได้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ต่อไปก็จะเป็นการฝึกความคิดสร้างสรรค์ค่ะ โดยความคิดสร้างสรรค์เนี่ยสามารถแสดงออกทางความคิดแล้วก็จินตนาการได้อย่างอิสระค่ะ ซึ่งในการอย่างที่บอกค่ะว่าการ Drawing การวาดภาพไม่มีความ ผิดหรือถูก วาดอย่างนี้ผิดหรือว่าอย่างนี้ถูกค่ะ เราสามารถวาดได้ตามใจตัวเองเลยค่ะ โดยที่ ไม่ไป เขาเรียกว่าอะไรคะ ไม่เบียดเบียนผู้อื่นค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการช่วยลดความเครียดค่ะ การ Drawing เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้ ผ่อนคลายแล้วก็ลดความตึงเครียดได้อย่างมากค่ะ ใน วัยที่แบบ ไม่ทำงาน วัยเด็กวัยเรียนอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาจะมีความกดดันจากการเรียนจากที่โรงเรียนมา อยู่แล้วนะคะ ก็บางทีการ Drawing ก็จะช่วยให้เรามีสมาธิมากขึ้น แล้วก็ทำให้จิตใจสงบค่ะ ค่ะ ต่อไปนี่ก็จะเป็นตัวอย่างผลงานนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นผลงานของ ดินสอนะคะ ดินสอจะเป็นดินสอ EE ค่ะ นี่ก็จะเป็นปากกา เห็นไหมคะ โดยภาพปากกาเนี่ยจะมีความ ละเอียดมาก คือโดยที่ ก็คือจากที่ทราบกันค่ะว่าปากกามันไม่สามารถลบได้ใช่ไหมคะ ถ้าเราลบก็มันก็จะเป็นงานที่ไม่สวยค่ะ เห็นไหมคะ เราต้องมีความใจเย็นค่ะ ซึ่งถ้าใครอารมณ์ร้อนเนี่ยก็ อาจจะทำได้ยากนิดนึงค่ะ ค่ะ ต่อไปนี่ก็จะเป็นภาพหมึกจีนนะคะ วาดคนหมึกจีนค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะมีการตวัดตวัด ตวัดไปเลยค่ะ มันไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นภาพ เขาเรียกว่าอะไรคะ ภาพวาดภาพบุคคลค่ะ หรืออีกในหนึ่งก็คือภาพล้อเลียนค่ะ วาดภาพล้อเลียนก็คือโดยการที่เราจะ เอา จุดเด่นของคนคนนั้นมาวาดเป็นรูปภาพค่ะ ให้ออกมาเป็นรูปคนนี้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างที่นำมาโชว์นะคะ นี่ค่ะ และจะเป็นภาพหมึกจีนเหมือนกันค่ะ เป็นทิวทัศน์ อะไรประมาณนี้ ค่ะ ก็สรุปนะคะ ก็คือการ Drawing เนี่ยคือไม่เพียงแต่จะเป็นการวาดภาพ แต่ยังเป็นการฝึกฝนทักษะการมองเห็น การสังเกต การใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการรังสรรค์ผลงานให้ออกมาสวยงาม แล้วก็ยังเป็นการสื่อสารผ่านการสร้างสรรค์ผลงานทางศิลปะค่ะ โดยที่เราจะเริ่มจากพื้นฐานแล้วก็ฝึกฝนอย่างต่อเนื่องเพื่อพัฒนาฝีมือค่ะ สู้ๆนะคะ ใครที่กำลังจะ Drawing อยู่ ขอบคุณค่ะ